สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ จะมาแนะนำสูตรอาหาร เอาแบบ ลวกๆนะครับ วันนี้เราจะเอาหอยแครงนะครับ ลวกจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ อื่นๆเราต้อง มาล้างหอยแครงก่อนนะครับ มันจะแนะนำวิธีนะครับ เมื่อเราจะ ดูการลวกหอยแครงเหมือนกันนะครับ ว่าจะลวกอย่างไรให้แกะง่ายนะครับเนาะ นี่นะครับหอยแครง ซื้อมาจากตลาด อ่าเดี๋ยวเราจะทำ ล้างนะครับ ง่ายๆเลยนะครับให้เศษอันนี้มันออกนะครับ นี่นะครับเอาแช่น้ำแบบนี้นะครับ แล้วเราจะเอาสากครกนะครับ คนคนบางครั้ง เอามือล้างมันจะเจ็บนะครับ ครับเราจะทำดูนะครับ ครับ จะคนครับ นี่นะครับ ถ้าเอามือคนมันจะเจ็บนะครับ สากครกนะครับ ครับ เทน้ำออก ล้างให้สะอาดนะครับ นี่ทำสัก รอบสองรอบนะครับ โอเคครับ ครับมาทำสักสามรอบนะครับ ครับทีนี้ เริ่มสะอาดแล้วนะครับเราจะ ล้างให้มันสะอาดแต่นะครับเดี๋ยวเราจะแช่น้ำไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับให้มันคาย ขี้โคลนออกนะครับ ตัวเล็กมาทำละ <laughs> อันนี้ไม่ได้มาเอวหาตัวเล็ก โอเคครับ แล้ว เบิร์ดนะครับเราจะมาดูว่าลวกจะได้ให้มันแกะง่ายนะครับผม ครับตอนนี้แนะนำโมอี้ก่อนนะครับล้างหอยแครงครับผม ครับผมตอนนี้เราจะลวกหอยแครงนะครับ เจ้าเขาแช่ไว้นะครับล้างสะอาดแล้วแช่ไว้นะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เราจะเปิดไฟให้เดือดๆเลยครับ เราจะใส่ นี่นะครับ น้ำส้มสายชู น้ำหนึ่งลิตรก็ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ โอเคครับผม รอให้น้ำเดือดเดือดนะครับ จะเอาหอยใส่ไปประมาณ ไม่เกินนาทีหนึ่งนาทีนะครับ
ที่ไหนคะแกงแกะ
ทำง่ายๆ ครับเดี๋ยวรอน้ำเดือดเดือดสุดๆเลยนะครับ เราจะเอาหอยแครงใส่นะครับอันนี้ไปซื้อมาจากแมคโครอ่า วันนี้แก่นงามนะครับ เตือจะมีแก่นน้อยๆเนาะไปมันได้มาตันมันสักเตือ <laughs> ครับตอนนี้น้ำใกล้จะเดือดละ เอาเดือดสุดๆเลยนะครับ อ่าเราจะใส่ประมาณ ไม่ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ ประมาณห้าสิบวิหรือหนึ่งนาทีนะไม่เกินนี่นะครับ อ่าดู จะลองไปแกะพอเนาะอ่าแบบนี้ได้ผมครับ ที่คนบ้านนอกชอบกินแบบมีเลือดน้อยๆนะครับ <laughs> สุกล้ำก็บ่ล้ำนะครับเนาะ ครับตอนนี้ก็น้ำเดือดสุดๆแล้วนะครับ จะเอาหอยแครงใส่เลยนะครับ อ่าจับเวลา <laughs> นะครับ สังเกตนะครับถ้ามีฟองอากาศขึ้นนี่แสดงว่ามันยังบ่ได้ด้วยนะครับ ต้องรอฟองอากาศมันหมดก่อนนะครับ ก็จะตักนะครับนี่นะครับฟองอากาศขึ้น ปิ๊บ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 
นี่มันไม่เหี่ยวนี่
นะครับ รอให้ฟองอากาศมันหมดก่อนนะครับ นะครับฟองอากาศยังขึ้นอยู่เลย นี่นะครับ ฟองอากาศหมดก่อนเนาะ เอาพอแล้วครับเดี๋ยวจะซุกเกินแล้วเนาะ <laughs> ครับนี่นะครับลวกแล้วมาพิงเออมาพึ่งไว้อย่างนี้นะครับไม่ต้องใส่น้ำเย็นนะครับ มันมีหลายสูตรบางบางเจ้าก็ใส่น้ำเย็นอ่าเดี๋ยวให้มาแกะดูนะครับว่าจะเป็นได้ของเนาะ ครับจะลองแกะดูนะครับหอยแครง โอ้นี่นะครับเอาสุกน้อยๆเนาะครับเนาะช่วงนี้หน้าร้อนอันตรายนะครับ ดิบลำไปก็เสียวนะครับ อืมเดี๋ยวจะเราจะทำสูตรน้ำจิ้มอีกทีนะครับ ตอนนี้เราเอาสูตรการลวกหอยก่อนนะครับ บัดนี้ ชอบดิบลำก่อนบัดนี้เอามือนะครับสักครึ่งนาทีก็ได้นะครับ นี่นะครับ หอยแครง อ่าเดี๋ยวชิมดูครับ ครับชิมดูนะครับหอยแครงลวก สูตรชีวิตคนบ้านนอก <laughs> อืมโอเคครับยกน้ำจิ้ม ซีฟู้ดให้หน่อย อืมคงอร่อยนะครับ แกะง่ายนะครับแกะไม่ยาก หอยแครง สูตรใส่น้ำส้มสายชูนะครับ ครับวันนี้ก็เอาเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ ครับผมชอบไหมครับชอบกดไลค์นะครับใช่คือกดแชร์นะครับและอย่าลืมกด ซับสไครบ์หรือกดติดตามผมกับชีวิตคนบ้านนอกเลยนะครับขอบคุณครับ